ผมขอ ตั้งหลักก่อน เช็คก่อน บอกเลยครับว่ารอบนี้ทีมเราแบบว่า โอ้ โหดมากผมบอกเลยกระบอกนี้ นี่สายดัก สวัสดีครับก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับปืน milano นะครับกับ skin ปืน Red Room นะครับสำหรับ skin นี้นะครับเราสามารถเป็นเจ้าของนะครับมันได้ง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการปลดล็อกกันเลย อันดับแรกครับให้เราลงไปตรงนี้ครับ พอลงมาถึงแล้วก็วิ่งนะครับพยายามไปถึงห้องให้ได้เป็นคนแรกนะครับ ทางลงจะอยู่หลังบันไดนะครับประตูจะเปิดรอเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลงไปเลยครับ เมื่อลงไปเราก็เจอ skin ปืนก็จะวางขโมยแบบนี้เลยครับ เป็นไงครับการปลดล็อก มีแค่นี้นะครับ ง่ายๆครับ easy easy ประตูก็เปิดรออยู่แล้วนะครับไม่ต้องหารหัสอะไรให้วุ่นวายนะครับ แค่โดดลงไปนะครับแล้วก็วิ่งเข้าห้องให้ได้ครับคนแรกก็พอครับ skin นี้จะเป็นของคุณทันทีนะครับผม โอเค นี่ครับสำหรับ skin นี้ สวยนะครับ สีแดงแบบโครเมียมนะครับพาดด้วย สีขาวนิดๆนะครับผม สวยแล้วก็ จะมี ภาษาอะไรไม่รู้น่าจะภาษารัสเซียนะครับ ของแต่งที่ติดมากับ skin นะครับก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปใช้ของแต่งเซตนี้เลยนะครับผมจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นนะครับไปเล่นให้ดูนะครับว่าของแต่งที่ติดมากับ skin ปืนเนี่ยมี muzzle มีตัวนี้นะครับ optic น่าจะเป็น red dot นะครับแล้วก็มีสต็อกแล้วก็ under barrel แล้วก็ magazine 45 นัดนะครับโอเคครับสำหรับ skin นี้ มันจะโหดขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยครับ นี่ skin Red Room ยังหล่อได้เวลาลุยกันแล้วครับ มีคนลงตรงนู้นคนลงตรงนี้
Keep your senses sharp.
โอเค ข้างบนหัวเรามี2คนฮะ เช็คกัน นั่นไง ลงมาที่เพื่อน ปืนนี้เป็น SMG กระบอกหนึ่งนะครับที่ยิงระยะกลางได้ดีมากนะครับ ด้วยที่ว่า fire rate มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับมันเลยทำให้ เรา control กระสุนได้ง่ายขึ้นกว่า SMG กระบอกอื่นนะครับผม โอเคปืนแล้วก็อย่าง ปืนนี้ไม่เหมาะแก่การ hip fire นะครับ ดักเลย เอาระเบิดไปแดกโอ้ ขอไม่มี เรียบร้อย มีไง หรือข้างบนวะ โอเคถล่มข้างบนเลยฮะ ไม่โดดลงมาก็ว่ายังไง เช็คอีกรอบ ข้างบน โดดลงมาตรงนี้ละ มองซ้ายด้วยเพื่อน เพื่อนมานี่ ชูก่อนฮะ ข้างบนเยอะมาก ขอดักตรงนี้ได้ไหม นี่สายดัก อ้าวชิบหายแล้ว โอ้ช่วยไม่ทันเพื่อนขอโทษครับ ขอหลบข้างล่างก่อนนะตอนนี้ โอเค เกาะเราพร้อมบวกแล้ว มีเสียงอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้สักทีเมื่อกี้โอ้โห ผมยิงทิ้งยิงขว้างมาก เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง โอเค ใส่กรอบนะครับ อย่าจ้าเอนะเว้ย โอเคตั้งหลักข้างล่างกันครับ เมื่อกี้เหมือนผมได้อะไรมาวะ อยู่ไหนกันเลย แล้วยิงอะไรอ่ะเพื่อน ได้เวลาขึ้นข้างบนแล้วมั้ง โอ้ โหดมากผมบอกเลยกระบอกนี้ คนลง อุ๊ย โดนสปอต ไม่ดีแล้วข้างล่างเพื่อนโดน มาแบบนี้ก็สวยดี เอา ไปไหนแล้วไม่รู้ช่างเขาครับ โอเคเขากดตายเรียบร้อย คนที่ยิงน่าจะอยู่บนหัวเรานะ โดนสปอยอีกแล้ว เต็มเลยตรงนี้ โอเค เอา <laughs> แม่หญิงนอนทำอะไรอยู่นี่ครับ ใครยิงดาวไม่รู้ เรามันสายลัดอยู่แล้วฮะ โอเคเรียบร้อย โอเคไม่มีใครฮะ เอาเพื่อน ไม่ใช่เพื่อนนี่หว่าเอา โอ้ดาว โอ้ โอ้คนนี้ไม่มีเกราะ เกือบแล้วอุ๊ยระเบิดระเบิดระเบิด โอ้ เดี๋ยวนะฮะ ผมขอ ตั้งหลักก่อน เช็คก่อน บอกเลยครับว่ารอบนี้ทีมเราแบบว่า อ๋อ เฮ้ยโอ้โห จังหวะนี้จังหวะนี้ไม่ทันครับผม กระสุนก็จะหมด โอเคไปที่เดิมแล้วครับกำลังเดือดมีคนลงตรงนั้นแล้ว โอเคเรียบร้อยครับโดนระเบิดผมตายไป เดี๋ยวก็น่าจะมีลงมากันอีก ไม่มี โอเค โอ้โห airstrike มา ปิดประตู ขึ้นมานี่เพื่อน โอเคช่วยเพื่อนกันครับ โอ้โหจังหวะนี้ พระเอกมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้โห เป็นพระเอกเลย แต่เราไม่มีเกราะ แป๊บนะ เสียวมากเลยตอนนี้ เสียงกระแทกเข้ามาแล้ว โดนอีกแล้ว โอ้โห เขาหนีไปก่อน เฮ้ย โอ้โห ไม่ทันครับช่วยเพื่อนไม่ทันใช่ไหมเนี่ย อ๋อโดดมาอย่างนี้ เกาะก็ไม่มี ไปเพื่อนนำทางผมไปเลย เราจะเป็นผู้ตามที่ดี หากรอบกันตอนนี้ โอเค UAV มาพอดี ทำอะไร โอ๊ย คงจะเป็นกรรมของนายนะเพื่อน อ๋อแล้วใครยิงวะ มันมีคนตามครับ ไปเอาเกาะดีกว่า โอเคจะหมดเวลาแล้วฮะ โอเค นะครับเป็นไงกันบ้างครับกับ milano กับ skin Red Room นะครับผม ก็เป็นอีก SMG นะครับที่ยิงระยะกลางได้ดีมากๆเลยนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ